เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
โอเคครับทุกคนโอเค รับมาเรียบร้อยแล้วฮะรับตั๋วทองนะผมโอ้โหก็ต้องมาลองกันหน่อยนะก่อนที่ EX 5 ปีจะมานะผมกับตู้ทามะนะผมมาได้ไงเนี่ยน้องแต่ว่าน้องน่ารักมากเลยผมมาเป็นสายวิ่งสีน้ำเงินนะฮะ แล้วผมก็เสียเงินกับตั๋วทองมาที่เรียบร้อยผมเกือบ300 บาทนะผมมาลองกันหน่อยผมว่าดวงจะดีขนาดไหนนะฮะใบแรกนะผมเห็นเขาว่าเกลือโคตรๆผมสำหรับตั๋วทองนะฮะมาดูใบแรกของผมกันดีกว่านะผม มาโอ้โหกล่องทองแบบนี้รู้สึกอุ่นใจมากธงทองต่างหาก โอ้โห กรบเท่าไหร่โอ้กรบ14เวละ <laughs> สวยละ โอเคดึงเลยลูฟี่โอ้โห300จะเสียเปล่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหต้องได้นะ แต่โอกาสออกมันน้อยจริงนะผม มาไหมเอ่ย มาไหมเอ่ย โอ้โห ฮะไม่มีแค่5ตัวเหรอ อ๋อ หมุน5ครั้งโอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หวังว่าจะไม่หัวร้อนผมถ้าใบนี้ไม่ได้แล้วไปสุ่มเพชรเพิ่มอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะไม่เป็นไรอยากทดลองดูตัวเองเฉยๆนะครับผม โอเคมี5ครั้งใช่ไหมธงทองกล่องแบบนี้นี่คือไม่มีหวังเลยเนี่ย ครบ32เหรอ ธงทอง น่าจะพอได้อยู่เนี่ยตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5สายวิ่ง มาเป็น ทามะโอ้โห มาครับผมโอ้โห อุ้ยสายวิ่งมันเป็นสายวิ่งเบาแมนน่ะผมนึกว่าแบบมาเป็นสเต็กแมนเนี่ยถ้าแบบเป็นหน้าตู้อ่ะ ผมโอทามะกับโคมาจิโยะนะครับผมมาแล้วฮะ ได้มาแล้วไอดีหลักนะผมน้องทามะโอ้โห สุดยอดนะผมดวงดีฮะ โอ้300 บาทเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ยมันคือเกือบไม่ได้เลย300 บาทเกือบหายกับตานะ โอเคเดี๋ยวลองไปลองดู skill ของน้องทามะกันดีกว่านะผม let's go มากันที่ Survival 100กันดีกว่าผมเนี่ยน้องทามะกับจำชื่อไม่ได้สิงโตยักษ์แล้วกันนะผม โอ้โหตัวใหญ่จริงว่ะ อ๋อใช้น้องสิงโตข่วนนะฮะแล้วก็มีการตีโจมตีครั้งที่3ด้วยนะผม ครั้งที่3จะเป็นการพุ่งนะแล้วก็นี่ไง หิวเพื่อนป่ะ skill นี้ หิวเพื่อนที่อยู่ในวงนะผมแล้วก็โอ้โหพุ่งชน น่าจะเล่นสนุกอยู่เนี่ย แต่ว่าไต่แรงไม่น่าไหวนะ <laughs> แล้วก็ตีโอ้ ถ้าใครชอบน้องนี่น่าจะสนุกเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ตี มี skill heal ด้วยนะผม ใช้ได้เลยใช้ได้เลย แต่ว่าเป็นตัวสเต็ปนะก็อย่างว่าแหละเอ้ยแต่ว่าคีบิเดงโงะ เสียงน่ารักมากเลยอ่ะ มีการกระโดดทับไปสั่นศัตรูด้วยฮะโอ้โหศัตรูยังสั่นอยู่เลย คีมีดังโง่โอ้โหแม่คุ้มแล้วฮะ300 บาท มา <laughs> รอ แลกเศษจนเวล80แล้วกันนะฮะตัวนี้ ไปเลยโอ้โห น่าจะเล่นสนุกอยู่แหละแอนิเมชันทำดีครับผม คีบีดังโง่เนี่ยทำดีมาก เสียงน่ารักนะฮะ โอเคผมถ้าใครชอบให้ผมสุ่มบัตรทองไอดีหลักแบบนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะขอกำลังใจหน่อยนะผมจะได้ทำอีกนะผม ก็คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณเท่านี้นะผมใครมีคอมเมนต์ยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ